โอ้ <laughs> สบายดีเอ้ย
มาเอารถสิได้มา
มอเตอร์ไซค์เซา มอเตอร์ไซค์รถจักรมา
อันนี้
คือเป็นคนประเภทเห็นอยู่ก็ เอ้า สมัยก็ได้ โอ้ย ยังไง
ยังดอก
นะ
ขายขนม ว่าหั่นพ้อกันแล้วซิมไปแล้วเนาะ
แล้วซิมแล้ว
อ๋อ
พี่น้องเจ๊บ่หั่นนะ
แม่น
โอ้ คือคนต่างประเทศเนาะ มาจากอเมริกาบ่
ใช่ ใช่
สบายดี บรรยากาศยามเช้าดอนตลาดครับพี่น้อง บ่าวโจขับรถจากปากเซ ขับมอเตอร์ไซค์มาเลย จากปากเซมาตั้งแต่ 6 โมงเช้า มาถึงนี่เกือบๆ 8 โมงครับ มาเบิ่งตลาดเช้าจักหน่อย มันสิ 8 โมงละ มันก็เลย ตลาดเริ่มซาๆ แล้วพี่น้อง มีเป็ดอยู่นี่โตหนึ่งเป็ด โอ้ ทางแช่ขนาดไปได้อยู่บ่เนาะข้างในเนาะ อันนี้ขายหยังนี่ กล้วยทอดบ่ กล้วยทอด ตลาดมันมีฮอดจักโมง
ตลาดตัวนี้เป็นตลาดเช้า
ตลาดเช้าบ่ โอ้ เป็นตลาดเช้า 8 โมง มาสาย เข้าไปข้างในอีกบ่ วันศุกร์เช้า
ศุกร์เช้าอยู่นี่ก็ได้ ศุกร์เช้าอยู่ตลาดปากทงก็ได้
อ๋อ
อยู่พุ้นมันสิมี มันสิเป็นโซน โซนผัก โซนซี้น โซนเขาขายเครื่องแบบพวกหมากสะดอก ร้อยเครื่องทางปากซองเฮาก็มีตามหา
อ๋อ
หมากอื้อหมากถั่วดินอิหยังให้เจ้าทายมันก็งามจะเข้าจำปาสัก
ตลาดหม้องที่จำปาสักอยู่หั้นนั่นบ่
อยู่วัดทุ่งหั่นเด้
มาเช้าวันศุกร์เนาะ
แม่นๆเสาร์วันศุกร์
มื้อนี้มาจะพูดในปากเซวันนี้นี่ขับมอเตอร์ไซค์มาแต่เช้ามาฮอดนี่สวยแรง
เจ้าก็ขึ้นไป
ค่า
ไปซองตูเด้
อ๋อ
น้องไปซองตูไปตลาดสุขุมายามแลงเขาก็งามม่วน
ยามแลง
ยามแลง
สุขุมามีตลาดบ่
มีตลาดแลงเขาตลาดยามแลงเขาตลาด
อ๋อ
เขาขายปูขายปลาขายข้าวหมอกข้าวเหมามานั่งขายอยู่หั่น
มันก็มีวัดอิหยังไงคล้ายๆวัดภูอยู่ทางไหน
วัด
อยู่วัดน่ะ บ่แม่นวัดภูนะ
ฮะ
วัดที่มีพระธาตุอยู่สองวัด
พระธาตุสามปางบ่ก็อยู่สุขุมาเด้
เออ สุขุมาไกลบ่จากนี้ไป
ก็บ่ไกลเนาะ แต่ว่าจักหลักวะ กะบ่ได้เพราะว่าเราบ่แม่นคนทางนั้นนะ
อ๋อพระธาตุสามปางบ่
โดย
อ๋อ
แม่เพชรแม่เพชรจากนี้ไปหาสัตว์ ไปหาพระธาตุสามปางจักหลัก ไปหา
ได้เรียกว่าเขาใจ บ่ได้สังเกต
แล้วสังเกต อยู่สุขุมาบ่เนาะ
ถ้าซ้ำปะก็บ่ไกลเท่าใดดอก
เดี๋ยวสิลองไปเบิ่ง
เพราะว่ามันมาหอดจักขุมาติพระธาตุสามปางมันก็มีแวะอยู่
บ่ ฮอดแต่ว่ามันสิมีแยกแวะเขา
ก่อนฮอดสุขุมาบ่
บ่มันบ่ฮอด
อ๋อ
มันแวะ
มันแม่เขาทางเขาดอนไม้บ่ ทางเขาดอนไม้แม่นทางสามปางบ่
อืม
มันได้เนี่ยพวกดอนไม้
สีผมมองหอไก่ของสีน้อยหนึง
ไก่ของสีใหญ่
ไก่ของสีใหญ่ไปอีก
ไปบรรทัดสามปาง
ไปทางดอนไม้
ตลาดเช้าขายพวกผัก
อืม
ทางดอนไม้แต่ก็เลี้ยว
ไปทางดอนไม้ก็ได้ไปทางบ้าน
บ้านบาก
บ้านนั่นบ้านนั่น
จักทางเขาดอกนอนบ้าน
บ้านเพชรมึงได้อีหยังมาเพชร
<laughs> เขาบ่รู้จักทางเข้าเด้ไปถามไทบ้านแถวหั้นก็ได้
ไปทางดอนไม้โดดแต่เลี้ยวซ้าย
นี่ยัง
โอ้
ไปใส่
ไปบ้านถาดวัดถาดสามปาง
โอ้มันถาดซ้ำปาง
พระธาตุสาม
สามปากเขาทาง
พูดไปเขาทางพูน
โอ้ทางยาก
เขาทางสุขุมาอันจังอ่ะ
พูน เออไปเขาทางพูนมันถาดซ้ำปาง
บ้านบาก
ไปฮอดเมืองสุขุมาก่อนเนาะ
บ่ฮอดแถวบันบากนี่แหละ
ติดกับข่าวว่าเป็น
เอาไปว่อนเขาว่า
นี่มีคนบันถาดมาอยู่นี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 ่เมื่อน้ำเขาก็ได้นี่เขามีอยู่ใส่บันถาดมาอยู่นี่เขามาอยู่
อ๋อ
ออกจากบ้านดอนไม้กับพี่ไปอีก ไปตัวนี้ดีกว่ามันทางดีแต่ทางนั้นมันทางบ่ดี
เอิ้นพระธาตุสามปางบ่แม่
แม่น
สามปากเขาเขียนใส่อยู่แต่ว่ามันอาจจะทาง
นี่มีอยู่ใส่บันถาดสามปางเข้ามาอยู่
อ๋อ
ยากเขาว่า
ขาวดอนไม้นี่แหละโลดมันจะง่าย เส้นดอนไม้นี่มันง่ายกว่า
โอเค ครับ
สามปาก
ดอนไว้
เพราะดอนไม้ออกไปกับ
ทางยาก
ออกไปมาเที่ยวชนกับชนมันผ่า
พระงามงาม
เส้นดอนไว้บ่ง่ายดอก จะไปนะบ่บ่ง่ายหัน มาดอนไม้หันมันเป็นทางยากไร
โอ้ย
มันต้องคนทางสบายมันต้องบำบาก
ครับเดี๋ยว ถาม เพิ่นทางนั้นก่อนก็ได้เนาะ ก็สิง่าย
มันต้องบอนปูนบ้านอีสานนี่นะบ้านอีหยัง
น้องบัวขาว
น้องบัวขาว
บ้านหนองบัวขาวโอเคแม่ ขอบคุณครับ
บ่ดอนไม้มีค่ะทางโลกก็มีนะ
ทางยากเนี่ย
พี่บ่า
ครับ
เขาเบาตัวนั้นตัวทางโลกดอนไม้
ถ้ามันเว้าเรื่องทางเข้าตลาดก่อน ทางเข้าวัดอัน
บ้านน้องบัวขาว
เดี๋ยวทางโลกก็ไปดอนไม้ก็ได้ มันมีแต่ว่าไปดอนไม้ ไปดอนไม้น้องเพิ่นบอกมาลงบนทางโลก
น้องเพิ่นบอกต่างเด้อกับดอนไม้
ออกไปหันคือเก่า
โอเคโอเค ขอบคุณครับ
ไปบ้านแลบ้านน้องบัวขาวผม
อ๋อ
มันบ่มีทาง
ไปนี่แหละ
ครับขอบคุณครับผม
ดอนไม้นี่แหละ มันไปหอดมันมีป้ายดงดอกเขาเขียนบอกไปถามเขาอยู่หันก็ได้ ทางน้องมันดอนไม้อยู่ใช่เนี่ยน้องว่าซะเขาก็บอกให้น้องบัวขาว ไปก็ทางดีอยู่ดอก
น้ำมันน้อยเดียว
เด้อมันไปหอดมันมีปั๊มน้ำมันดอก
ครับ
ไปหอดชีแหยงก็เป็นทางลูก
อืม
แต่ปั๊มน้ำมันไป
ขอบคุณครับผม นี่เฮาย่างตลาดก่อน มีอันญาติพี่น้อง อันมาดามเพิ่นอยู่ข้างในนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่บ่หรือว่าเฮามาผิดหม่องผิดบ่อนบ่ อู้อาหารเช้าบ่ได้แซ่บเนาะ อันนี้ใส่อิหยังใส่อิหยังอันนี้
ใส่เค็ม
ใส่เค็ม ใส่หมูบ่
ใส่หมูใส่เสียงใส่เห็ด
อ๋อ น้ำขายจังได
ก่อน2,000 กีบจ้า
บ่อน2,000 กีบ น้ำ
น้ำเอาสีหน้าใหญ่ใหญ่
ลองชิมก่อนได้ไหม
ชิมดีใจสิมาเบิด
ชิ้นละ2,000 กีบมันบอก
แม่นโดยซีบได้อ้ายบายได้อ้ายจกเงินพร้อม
จ่ายเงินให้หน่อย2,000 กีบ ลองชิมดู คล้ายๆกะหรี่ปั๊บเนาะ
นี่มองนี้มีเงินมองอะไรเงิน
บอลแรกนั่น
นี่จ้า ได้หาเมียตู้เขาแหลกเงินไม่พัน โดย
คล้ายๆปลาท่องโกะ แป้งมัน
มีได้อ้าย ก่อน2,000
แป้งคล้ายๆกะหรี่ปั๊บแต่ว่ากะหรี่ปั๊บสิกรอบกว่า
ขายแบบบ้านเฮา ก่อนละ2,000 กีบ
อืม ชิมๆ ก่อน
นั่ง นั่ง
ซื้อซอยได้ติ ซื้อไว้ซะเนาะ เมียบิน เมียซื้อบินนะ โอ้ ใครบ่ได้ บ่เอา สิเอากินเองซะ บิน
อันนี้ข้าวปุ้นบ่
ข้าวปุ้นขี้ซาเหลา
ปลา ปลามาได้ใส่ปลานาบ่
ปลาค่อบ่
ปลาค่อนา แม่ค้าขายปลาค่อ ข้างในนี่ก็เป็นตลาดบ่
แม่น
มันสิแช่ในจักหน่อยพี่น้อง
เป็นตลาดยามแลง
ยามแลง นี่เขาขายหยังล่ะ ข้าวเปียกบ่ ข้าวเปียกในเสาเลย กินบ่ เดี๋ยวก่อน เฮาย่างก่อน จั่งลงมากิน มื้อนี้แดดแท้ขนาดมื้อนี้ โอ้ย ปาท่องโก๋ ซูชิ อันนี้เป็นตลาด ตลาดขายเครื่องทั่วไปแหละพี่น้อง นี่แหละดอนตลาด เฮาไปกินเฝอบ่ ร้านนั้นบ่
ซื้อข้าวปุ้นบ่
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นแซ่บ ข้าวปุ้นแซ่บ บ้านดอนตลาด
บ้าน อันนี้เอิ้นบ้านดอนตลาดเนาะ
ดอนตลาด
นี่อิหยังอันนี้
ข้าวปาด
ข้าวปาด ข้าวปาด
ปาด <laughs> เออ พี่น้องที่เอิ้นหยังล่ะ คนลาวเอิ้นข้าวปาด
ข้าวปาด คล้ายๆ ขนมเปียกปูนบ้านเฮาบ่ แม่นอยู่บ่
เออ สิออกคล้ายๆ กันค่ะ
คล้ายๆ กันเนาะ
ถ้าจะเอิ้นเปียกปูน
ผลไม้ไปให้ไผ ให้วงบ่ ไปข้างในก่อนก็ได้ไป เดินย่างก่อนพี่น้อง บ่ทันจะฮู้ซื้อหยัง ตลาดแลง อันนี้เป็นตลาดเช้าบ่
ตลาดแลงอยู่เบื้องในเจ้า
อ๋อ
ตลาดแลงคนหลายคือกันหั่นล่ะ
เช้าก็มีแลงก็มีพี่น้อง ข้างในก็มีร้านขายฟงขายเฝออยู่เด้ข้างใน หิวข้าวปะ หิวข้าวเช้า วันนี้ไม่รู้หิวข้าวเช้าเนี่ย ไปนั่งกินเฝอข้างในดีกว่า ไปเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม
เออ ก็ไปนำกันแหละ
รถจอดพุ้นเป็นหยังเนาะ จอดหั่นเนาะ โอ้ ตื่นเช้าแฮงบ่ <laughs> ตื่นเช้าหลาย มีแต่ร้านเฝอ ร้านใดน้อแซ่บนี่ แซ่บเบิดคู่ร้านเลยบ่แม่ แซ่บเบิดคู่ร้าน
เบิดมื้อเป็น 100 โล
เบิ่งคนหลายร้านใดร้านนั้นล่ะ ส่วนมากก็จะเป็นผักเอาหลายเนาะ
ฮะ
ตลาด อันนี้ตลาดแลงบ่
บ่ ตลาด เออ ตลาดแลง
ตลาดแลงก็ขายหม่องนี้บ่
แม่น
โอ้
ตัวนี้บ่ได้ออก ตัวนี้
ทั้งเช้าทั้งแลงเลยเนาะ
แม่น ก็ขายอยู่นอก ตัวนี้ขายเบิดมื้อ
โอ้ ตาแซ่บ ฮ้านใด ฮ้านใด ฮ้านเฝอร้านนี้บ่ คนละร้านบ่ โอ้ ร้านนี้ เฝอ เฝอ เฝอข้าวเปียกมันแตกต่างกันเด้เนาะ
แม่น เบิ่งเส้นก่อนบ่
เบิ่งเส้นก่อน เส้นจั่งใดล่ะ โอ้ เส้นนี่ล่ะ เอาเส้นนี่ล่ะ
ตัวนี้เส้นข้าวเปียก
เส้นข้าวเปียกแล้ว
ตัวนี้เส้น
มันเป็นเส้นแบนว่าจั่งใด เอาเส้นกลม เอาเส้นข้าวเปียก มาฮอดดอนตลาด อาหารตามสั่งก็มีพี่น้อง อาหารตามสั่งแล้วก็เฝอ เอาพูดเวลาอาหารตามสั่ง ตรงนี้เป็นร้านเฝอ นี่ผัก ผักก็มีถั่ว มีกะหล่ำ แล้วก็ใบสะระแหน่หรือใบมิ้นท์นั่นเองเนี่ย นี่ก็เป็นตลาด มีร้านเฝอ มีร้านหนึ่งเต็มพี่น้อง ให้เลือกกินนะ บ่ฮู้ว่าร้านใด บ่ฮู้เด้อร้านใดแซ่บ แต่บ่าวโจแวะร้านนี้ก่อน ลองเบิ่ง เห็นคนนั่งกันอยู่ นี่ครับร้านนี้ นี่แหละครับ หน้าตาข้าวเปียก เฝอและข้าวเปียก กินไหม
โอ้ย อยากนอนเลย
อยากนอนแฮง ตื่นเช้าได้วันนี้เนาะ ลองซิมเบิ่งครับพี่น้อง โอเคอยู่ ลองชิมดู รสชาติมันกลมกล่อมจริงๆ ชิมดู มาดาม
แบบเค็ม อร่อย อันนี้คืออะไร
นี่คือการรีวิวกินเส้นข้าวเปียก
เฮ้ย น้ำอยู่ในรถ
กินกับถั่ว บ่าวโจมักอันรสชาติข้าวเปียก น้ำซุปมันแซ่บอะ ทางลาวแซ่บ น้ำซุปมัน อร่อยดี ชื่อน้องอะไร น้องหยัง
ตาหน่อย
ร้านนี่แหละ ชื่อร้านหยังนี่
ຮ້ານຂາຍເຝີນາຄະລິນ.
โอ้ ຮ້ານເຝີ ຮ້ານขายเฝอ แซ่บ แซ่บ น่ากินแล้ว <laughs> ไปแลกเงินก่อน <laughs> มาดามเป็นขี้ควาย เฮ็ดจั่งใด ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติ เฮาจะไปพระธาตุสามปราง เดี๋ยวไปเบิ่งใน EP ต่อไปเด้อ EP นี้เฮาเลาะแถวเมืองสุขุมาก่อน เลาะแถวไอ้ดอนตลาด บรรยากาศตลาดหมากพลูก็มี ฮะ 2,000 ใช้ไป 2,000 บาท พอปะ ค่าโรงแรมยังไม่ได้จ่ายเลย ข้าวปุ้น โอ้ ข้าวปุ้น ขายฮอดจักโมงแม่
ก็แล้วแต่เนาะ คันว่าลาวขายบ่เบิดก็ฮอดพุ้นละ 4 โมง
อ๋อ
4 โมง
4 โมง 5 โมงพุ้น ยามแลงก็มีตลาดอีกเนาะ แถวนี้เนาะ
แม่น มีเบิดมื้อ ตลาดกันทุกวันเลย
พูดถึงความเจริญ ถ้าดอนตลาดกับสุขุมาเนี่ย บ่อนใดเจริญกว่า ดอนตลาดบ่ การค้าขายนะ
การค้าขายนี่
พอๆ กัน
พอๆ แต่ว่า
เมืองสุขุมาก็เป็นแนวนี้คือกัน
แม่น ตลาดทุกวัน แต่ว่าสุขุมาบ่มีตลาดนัด
อ๋อ บ่มีตลาดนัด
มีนัดวันเสาร์
อ๋อ
แล้วก็พอๆ แต่ว่า ເສັ້ນທາງກໍສຸຂຸມາຊິຍັງ
ทางยากนิดนึง
ຈະເລີນບໍ່ແລ້ວ ຈະເລີນ
เจริญกว่า
ພໍໆກັນເດ້
ພໍໆກັນບໍ່? ດຽວຊິລອງไปสุขุมาเบิ่ง เป็นจั่งใด เพราะว่าไปฮอดสุขุมาแล้วไป
ซองโต
ซองโตแม่นบ่ ต้องไปฮอดเมืองอะไรถึงไปซองโตเนาะ
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຮອດເມືອງ.
อ๋อ
ຄັນວ່າຊິຕັ້ງໃຈໄປຊອງກ່ອນ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຮອດເມືອງ ຮອດສາມແຍກ.
ถึง 50 หลักอยู่บ่ จากนี้ไปซองโต
ບໍ່ຮູ້ຊ້ຳ ແຕ່ບໍ່ໄກດອກ.
บ่ไกลดอก บ้านเฮาก็ไปทางนั้น
ບໍ່ເຖິງ ແຕ່ນີ້ໄປຫາจำปาสัก.
อ๋อ ซื้อลองกองมา ขนมของกินหลายหลาย เฮาต้องไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อนเนาะ จั่งไปหาเพิ่นเนาะ สิไปหาอ้าย หาญาติพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปครับพี่น้อง เวลาสายๆ 8 โมงครึ่ง ดอนตะลาด ฝนตกนะ ตมหลายแฮง แฉะเลยพี่น้อง ถ้าฝนตกนี่ ระวังเด้อ ระวังมื่น ไก่ปิ้ง
ไม้ละ 15 มาแม่
ค่อยลงเด้อ ค่อยลงเด้อ บ่ได้ค่อยเด้อบัดนี้ บรรยากาศมันก็สิแฉะแหน่จักหน่อยเวลาฝนตกพี่น้อง มาทางนี้ติล่ะ จั่งง่าย ไปทางนั้นมันแฉะนะ ไปได้อยู่บ่ <laughs> ไปได้อยู่ดอก เปื้อนนี่ยากอีกเด้อบัดนี้พี่น้อง การขายสิ่งขายของหน้าฝนก็สิค่อนข้างลำบากแหน่จักหน่อย โอ้ โอ้ รถคันนั้นเท่เลย นี่แหละครับบรรยากาศดอนตะลาดพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาอ้าย ญาติพี่น้องมาดามเพิ่น จักเพิ่นสิอยู่บ่อยู่ แต่ทางเข้าสิยากแหน่จักหน่อย เข้าได้อยู่บ่ ซอยนี้แหล้วเนาะ จื่อได้ เคยมาอยู่ ตอนไหนบุนี่จำบ่ได้ <laughs> มาดนละ ย้านเดียวย้านมื่นแล้วก็ล้ม ทางมันยากแหน่จักหน่อย ลาวย้ายบ่อนแล้วบ่
ญาติฝั่งใดของบ่าวโจเนาะจ้ะ
ญาติทางใดเนาะ
บ่ฮู้
ข้อยบ่แม่นคนนั้น โอ้ ตัวน้อยๆ ตาฮัก <laughs> บ่ฮ้อนบ่ <laughs> เดี๋ยวมาดามไปทางใดเอ้ย ลาว โอ้ ลาวบ่เปิดเลย ลาวเปิดอยู่บ่ มอเตอร์ไซค์เฮาลุยโคลนมา ลุยตมมาเลยพี่น้อง ทางไปยากอยู่ แชะเบิด เอานี่ไปนำเด้อ ของฝากเธอ ก็ซื้อของฝากมาให้เพิ่นหน่อยหนึ่ง โอ้ <laughs> สบายดีเอ้ย
มาเอารถสิได้มา
มอเตอร์ไซค์เช่า มอเตอร์ไซค์รถจักรมา
อันนี้
คือเป็นคนประเภทเห็นอยู่ก็เอาสมัยก็ได้
โอ้ย
ยังไง
ยังดอก
นั่งนั่งลงมา
บ่ได้ฮอดเอาหยังมา
บ่ได้เอาหยังมา ขายหยังล่ะ ขายขนม ว่าหั่นพ้อกันแล้วซิมไปแล้วเนาะ
ซิมแล้ว
อ๋อ
พี่น้องเจ๊บ่หั่นนะ
แม่น
โอ้ คือคนต่างประเทศเนาะ มาจากอเมริกา
ไทย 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 เออ เห็นแต่เป็นคนประเภท เห็น แต่ว่าสิซื้อซอย สิซื้อซอย
อันนั้นพ่อใหญ่เองก็
พ่อใหญ่แม็ก
เออ เห็นไปขายอยู่ คือจังจะใส่กันอยู่คนประเภท โอ้ แต่ว่า
ผู้บ่าวบอกว่าขนมผู้บ่าว
กินข้าวอยู่ เอ็ม
มาติ มาติ
ผู้บ่าวได้เมียแล้วบ่นั่น โอ้ บ่ทันได้อยู่
ทันได้อยู่ ไปไป เอานางหำนางเบิ่งนำเด้อ ตังลูกจะมันบ่อยากปานใดนะ
ว่าสิไปถ่ายเฮือนย่าน่ะนะ ลงเพจ เอาเฮือนหลังนั่นน่ะนะ หลังใหม่น่ะ
รื้อแล้วบ่
เฮือนใหม่จะได้
เอาเฮือนที่ลุงอยู่น่ะนะลุงแอดอยู่น่ะนะ
โอ้ โซ่อีแน่นอน
เออว่าเขาสิไปถ่ายมันได้บรรยากาศอะนะเขาสิขี่ไปถ่ายแถวบ้านมันหอนเลย
ว่า
ถ่ายเฮือนบ้านเฮือนจริง
ดีค่ะ
อ๋อแล้วมาสิไปถ่ายเรือนบ่
ก็เอออย่าไปถ่ายบรรยากาศมันปินเป็นกับผู้ในยามแดงงามเลย
โอ้ยามแดง
งามแดงงามแดง
เอารถ
กินแล้วพวกเขา
เสารถมา
กินแล้ว
เดี๋ยวก็เขาไปรอในตลาดปกติ
เอาแล้ว
ไปมาว่างันนั่นน่ะ
ก็เลยว่าสิมาแวะ
ไปเอารถมาใส่อีกให้น้องอีนี่
มาสิมาแวะจะข้าวแล้วก็
จะน้อยจะน้อยบอกมันก็จะว่าโอ้ยน้องเอ้ย
ทุกคน
ดีใจเว้ยมึงมาสิ
โอ้แสดงว่านอนอยู่เซ่บ่คือนี่
นอนอยู่เซ่
ดีใจลงมา
ย่านว่ามันมีเซเว่นมันบอกง่ายๆนั่นล่ะ
ก็มีแต่ว่า
มีอยู่บ่เซเว่น
นี่แต่ว่า
บอก
รถตลาด
เออแต่เซ่เว่นแต่ว่า CP เปิดตลอดคือกัน
มันจะรอเอาไปเอามาอีกเปิดสนองอีก
เอาละ
เปิดสนองมันพอไปเออ
นอนพักอยู่นี่เลยบ่เนี่ย
โมได้บัดจะนอนกับมึง
อ๋อ
เรียนกันที่ แบบนี้มันเดิม บอกป้าจุ่มว่าท่านได้บอกเราฟังเดี๋ยวเราอยากเรากังวลใจน่า
<laughs> ไหนญาติพี่น้องทางไหนนะ
ของฉันเอง
ญาติพี่น้องของมาดามนะครับ
มาดามกว้างขวาง
มาดามเป็นคนที่นี่
ใช่ย่ามาดามเป็นคนที่นี่ ใช่ไหมสวยไหมล่ะ
ใช่
ดีใจที่ได้เจอกัน พี่แกก็ดีใจ
ดีใจใช่ไหมได้เจอญาติพี่น้อง
ใช่ นานๆจะได้มาเที่ยวทีนึงค่ะทุกคน
ใช่นานๆจะมาเจอกันทีนึง ญาติพี่น้อง
ไปค่ะ เราไปเที่ยวกันต่อนะคะไป
ถ้าบุญเส้นทางใหม่เนี่ยเส้นทางใหม่รถตลาด อันนี้คือเส้นทางเก่า มันจะเป็นทางคล้ายๆวงเวียนอ้อมไปทางหุ่นนะแต่ทางตรงนี้ไปกับไปสุขุมา ไปสุขุมาแล้วก็ไปอัน สองตูก็ได้เด้ สองตูก็ตรงไปสองตู
ว่าจะมาเข้ามือเปิดด่านที
ไปสิเปิดด่านมื้อนี้
มื้อนี้วันพุธ
มื้อนี้วันพุธบ่วันนี้พฤหัสเด้
มื้อนี้วันพุธ
เอาบ่ สิไปยังสองตู เอิ้นมาใหญ่พรบ่
เดี๋ยววันนี้มากินก๋วยเตี๋ยว
เนาะ
เอาไปด้วยได้ไหมอ่ะ
เออ บ้านดอนหวายจำไว้เด้อทางเขาไปทางบ้านดอนหวายโอ้บ้านเมืองมันก็เจริญเนาะ ถือว่าเจริญเติบ มีความเจริญแล้วแต่ก่อนเขามานี่ อู้ทางคักขนาดเนาะรถจนโดด โดดจังไดก็มีรถก็ได้
ຫົວຜູ້ຍິງໜ້ອຍຈົນແດງ.
<laughs> ຈົນບໍ່ໜ້າເຊື່ອວ່າມັນເປັນທາງອີ່ຫຼີບໍ່ ແຕ່ກ່ອນມານັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າມາຮອບນີ້ ຖືວ່າກໍໂອເຄ ທຸກຢ່າງພັດທະນາຕາມການເວລາເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວຢ່າງເປັນທາງການເດີ້. ຜູ້ໃດຕິดตามบ่าวโจอยู่ เบิ่งคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกันแหน่ นี่ร้านเฝอที่เรามากินอ่ะ โอ้ ย้านอย่างเดียว ย้านรถใหญ่นะครับ อันตรายเนาะ รถตำรถหยังบ่มีไผซอยเฮาเด้บัดนี้ บ้านเฮาก็ยังมีมูลนิธินู่นนี่นั่นเนาะ โรงบงโรงบาลเนาะ เฮาเปลี่ยนรถใหญ่มาสิเป็นหยังมาจังซี่ มันก็ค่อนข้างอันตรายเนาะ เป็นตาย้านอยู่เด้ คือว่าล่ะ ต่างประเทศน่ะก็จะบ่คือบ้านเฮา ถ้าเฮาไปประเทศอื่นนอกจากประเทศลาว เฮาก็ต้องนั่งรถโดยสาร น่าจะปลอดภัยสุดเนาะ
แม่น
เบิ่งเด้อ เขาเจ้าขับรถปึ้งปังปึ้งปังเลย
เจ้าถิ่น
นี่ก็ทางเข้าหมู่บ้านเด้ หมู่บ้าน